แม่ วันนี้ผมมีทำรายงานบ้านเพื่อนนะครับ
จะไปทำที่ไหนล่ะ
แถวมหาลัยแหละ เดี๋ยวจะออกไปพร้อมกัน
กลับกี่โมง
น่าจะดึกๆครับ
แล้วไปไหนต่อ
เตะบอลครับ
กี่คน
7 คนครับ
มีใครมั่ง
กันนัดหานไอเป้อาร์มครับ
แต่ที่บอกแค่6นะ
โหแม่ถามรัวขนาดเนี้ยผมก็ตอบไม่ถูกสิ
ปัญหาอยู่ที่แม่จริงๆด้วย
กระซิบอะไรกัน
อ๋อ เปล่าครับ ไอ้ เดี๋ยวฉันออกไปรอนอกบ้านนะ
เพื่อนคนไหนที่ไม่ดีเลิกคบไปบ้างก็ได้นะ
แต่การเป็นนิสัยดีนะแม่ เอาหน่าอย่าคิดมาก ไอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พ่อ วันนี้ผมเที่ยวกับไปนะ
สวัสดีครับลุง
ไปอีกแล้ว ไปทุกวัน บ้านแกอยู่แถวนั้นเหรอ
เออเออาก็จะใช้แต่กำลัง
แล้วแกมากวนฉันทำไม
แล้วพ่อจะบ่นทำไม
ฉันเป็นพ่อแกนะ
แต่ผมเป็นลูกพ่อนะ
ขี้เกียจเถียงแล้ว ก่อนออกไปก็กินข้าวลงท้องก่อน
ฉันอยากมีพ่อแบบแกบ้างว่ะคุยได้ทุกเรื่องเลย
แล้วมีแม่ไม่ดีตรงไหนวะ
ก็แม่ขี้บ่นนะดิ
พ่อใจว่าขี้บ่น
แต่พ่อแกยังดีนะที่พูดได้หมดทุกเรื่อง ไอ้กัน ขอโทษนะเว้ยที่แม่ฉันชอบมองแรงใส่แกอะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่แกก็คิดแต่ว่าฉันอะพาแกเที่ยว แต่ที่ไหนได้ แกนี่แหละตัวตั้งตัวตีเลย แล้วเมื่อไหร่แกจะบอกความจริงกับแม่แกวะ ไม่แน่นะ บางทีแม่แกอาจจะเข้าใจก็ได้
แม่ไม่มีทางเข้าใจฉันแน่ๆอะแกดูอย่างตอนนั้นดิ แม่ครับไอ้ขอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะ
ไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
ก็ไอซ์ยังเด็กจะไปกันเองได้ยังไง
แม่แต่ผมอยู่ปีหนึ่งแล้วนะไม่ใช่เด็กๆแล้ว
แม่บอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ นี่กะจะไปกินกับเพื่อนใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับแม่แค่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันเฉย
สาบานก่อนสิว่าจะไม่ไปกินกับเพื่อนมันอันตรายนะลูก
ๆทำไมแม่ถึงไม่ชอบ
ไอซ์อยากเป็นเหมือนพ่อหรือไง
แต่เรื่องมันผ่านไปแล้วนะแม่
ฉันขอสั่งไม่ให้ไป แต่ถ้าดื้อที่จะไปก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
แม่เรื่องแค่นี้เองอะถึงต้องตัดขาดกันเลยเหรอ
ใช่
ขอบคุณนะเว้ยกันที่มาอยู่เป็นเพื่อนฉันอะ
เออ
เบื่อว่ะโตจนหมาเลียไม่ถึงแล้วแม่ยังห่วงฉันอยู่เลย
เอาน่าแม่เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละมั้ง
อืมช่างเหอะเล่นเกมกันต่อดีกว่า
เออ
โหยกันเมาเหมือนหมาเลยนะ
อืม ใครเขาว่าเมา ก็ไม่ได้เมาซะหน่อย ข้าไม่เหมือนเดิม
ผมขอโทษนะครับลุงที่พายกันเมาเละเลยอ่ะ อืม
ไม่เป็นไรหรอกมันคออ่อนเองวัยรุ่นก็แบบนี้แหละ ไอ้กลับบ้านเถอะกลับไหวใช่ไหม
ไหวครับไหวครับ
กลับดีๆนะกลับถึงแล้วก็ไลน์บอกกันมันด้วย
ครับผมกลับก่อนนะครับลุง สวัสดีครับ
ไป
ไอ้ ทำไมกลับบ้านดึก
อ๋อทำรายงานเสร็จก็ไปเตะบอลกับเพื่อนต่อครับ
นี่กินมาใช่ไหม
เปล่านะแม่ไอ้ไม่ได้กิน
แล้วทำไมกลิ่นหึงขนาดนี้ล่ะ
เพื่อนมันนั่งข้างๆอะกินมันเลยติดตัวมาไงแม่
ใช่หรือเปล่า
อืม ไอ้ง่วงแล้วอะแม่ไอ้ขอไปอาบน้ำนอนก่อนนะ
ไปบอกเจ้ากันด้วยว่าเลิกยุ่งกับลูกชายฉันได้แล้วมีลูกอย่างเนี้ยฉันละปวดหัวแทน
อ้าวไปว่ามันแบบนั้นมันทำอะไรให้
ก็ลูกแกพาลูกฉันไปกินน่ะสิ
ฮะใครพาใครไปกันแน่
หมายความว่าไง
ไอ้นั่นแหละมาชวนไอ้กันไป
ไม่จริงอย่ามาใส่ร้ายลูกฉันลูกแกน่ะทำลูกฉันเสียคน
โอ้ยแค่ไปสังสรรค์ตามภาษาเด็กวัยรุ่นมันไม่เสียคนหรอก
ก็เพราะมีพ่อคอยให้ท้ายไงเด็กมันเกเรแบบนี้
ไอ้กันถึงมันจะชอบกิน แต่มันก็กล้าที่จะบอกความจริงทุกอย่าง น่าสงสารไอ้ไอ้มากกว่าที่อยากบอกความจริงกับแม่แต่แม่ไม่เข้าใจอะไรเลย
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก่อนจะว่าลูกคนอื่นมองลูกตัวเองบ้างหัดเข้าใจเขาเยอะๆไปไปไปคนก็จะทำหากินเลิกวุ่นวายได้แล้ว
นี่ ไอ้ มีอะไรปิดบังแม่บอกมาให้หมด
แม่ไปดูอะไรมา
ก็แม่ไปร้านตาเอกมาเขาเลี้ยงลูกยังไงถึงปล่อยให้ทำอะไรไม่ดีเสียคนหมดไอ้ก็เลิกคบกับกันได้แล้วนะ
ทำไมแม่ทำงี้อ่ะ
ก็กันมาชอบชวนแกไปทำเรื่องไม่ดีเพื่อนแบบเนี้ยจะคบไปทำไม
แม่จะไปโทษคนอื่นทำไมไอ้นี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตีที่ชวนคนอื่นไปอ่ะ
ทำไมต้องหลอกแม่ด้วยไอ เป็นเด็กแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ใครสอนให้เป็นแบบนั้น
ไม่มีใครสอนทั้งนั้นแหละไอ้อยากใช้ชีวิตวัยรุ่นเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ทำไมไม่ฟังที่แม่สอนบ้างตัวอย่างก็มีให้เห็นแกอยากเป็นเหมือนพ่อแกใช่ไหมฮะ
ไอ้รู้ว่าพ่อเมาแล้วขับจนต้องเสียชีวิต
รู้แล้วทำไมจะไปกินอีก
แต่ไอ้ก็ไม่ได้เมาแล้วขับเหมือนพ่อนะที่ไอ้ไปกินเพื่อนเนี่ยก็ตามภาษาวัยรุ่นป่ะแต่ที่แม่พาไปด่าคนอื่นว่าสั่งสอนลูกไม่ดีและให้เลิกคบกันมันเกินไปนะแม่
นี่จะไม่ฟังกันใช่ไหม ไอ้ ถ้าแกออกจากบ้านไปก็ไม่ต้องกลับมาอีก
การเช็ดโต๊ะเสร็จแล้วเอาน้ำใส่กระติกด้วย
ครับพ่อ
สวัสดีครับลุงเอก
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะไอ้แกหอบเสื้อผ้ามาทำไมเนี่ย
คืนนี้ฉันขอค้างด้วยดิ
อืม ฉันรู้เรื่องจากพ่อแล้ว ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้นะ
ฉันผิดเองอ่ะขอโทษนะเว้ยที่ทำให้แกโดนไปด้วย
เออไม่เป็นไรหรอก
ใจเย็นก่อนไอซ์อยู่นี่แหละสบายใจเมื่อไหร่ค่อยกลับบ้าน
ขอบคุณครับลุง
ฮัลโหลพาไอซ์มันอยู่กับฉันไม่ต้องเป็นห่วง
ไปไหนได้ไม่ไกลนี่
ถ้ามันไปไกลจริงๆเธอจะไม่ห่วงลูกเหรอ เราอ่ะเป็นห่วงเขาได้แต่เราอยู่ห่วงเขาตลอดไม่ได้หรอกนะ เราต้องปล่อยให้เขาโตเองบ้าง
แล้วถ้ามันเสียคนไปล่ะ
เรารู้จักลูกเราเองดีที่สุดไม่ใช่เหรอ บางครั้งเราต้องเชื่อใจเขาบ้าง ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกเปิดใจรับฟังเขาบ้างเขาอยากจะทำอะไร เราก็คอยดูเขาอยู่ห่างๆไม่ใช่ไปบังคับเขา ลองคุยกันดีๆเดี๋ยวไอ้มันสบายใจมันก็กลับบ้านเองแหละ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปขายของก่อน
ไง นอนไม่หลับอ่ะดิ
อืม
ฉันว่าแกกลับบ้านเถอะ
เอาไล่ฉันทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ไล่แต่แกอยู่บ้านสบายๆไม่เคยลำบากไงฉันก็เข้าใจแกอยู่
อืมฉันอยู่ได้
อยู่ได้บ้าเลยนอนแกยังนอนไม่หลับเลยพาฉันนอนไม่หลับไปด้วยเนี่ย
ฉันจะพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าฉันโตพอที่จะตัดสินใจอะไรเองได้
เออตามใจแกแล้วกันฉันนอนต่อแล้ว ไอ้ แม่แกมา
ไอ้กลับบ้านเรานะลูก
ผมยังไม่อยากกลับอะครับ
ทำไมล่ะ แม่ขอโทษ แม่ไม่สบายใจเลยที่ไอ้ออกมาแบบนี้
ผมรู้นะว่าแม่เป็นห่วงและอยากเลี้ยงผมให้ดี แต่ผมก็เป็นแค่วัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากใช้ชีวิตบ้าง แม่เชื่อใจผมไหมผมแยกแยะได้การเรียนก็ไม่เคยตกเลยนะ
เรื่องนั้นน่ะแม่รู้ ต่อไปแม่จะไม่บังคับอะไรไอซ์อีก แล้วก็จะฟังไอซ์ให้มากขึ้น
ผมก็ขอโทษแม่เหมือนกันนะครับที่ผมพูดจาไม่ดีใส่แม่ และหลังจากเนี้ยผมจะบอกแม่ทุกเรื่องเลยนะครับ
ขอโทษนะเอก ขอโทษนะกันที่แม่พูดไม่ดีใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่
ตอนแรกนึกว่ากันเป็นตัวตั้งตัวตีที่แท้ก็ลูกชายแม่นี่เอง
โอ้ยแม่เจ็บนะ
เออพ่อวันนี้ผมขอไปปาร์ตี้นะ
นะแม่นะ
ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนี่ยังจะไปกินอีกเหรอ
สอบเสร็จก่อนค่อยไปดีกว่าไหม
อุ้ย เจ็บนะพ่อ
ไงล่ะ
เขกซะเต็มแรงเลยนะลุง
ถ้าพูดไม่ฟังเดี๋ยวจะโดนทั้งคู่
อ่ะก็ได้เดี๋ยวสอบเสร็จพวกผมค่อยไป
มากินข้าวกันวันนี้พ่อทำกะเพราสูตรใหม่อร่อยกว่าเดิมแน่นอน
อืม แต่รสชาติก็เหมือนเดิมนะพ่อสูตรใหม่ตรงไหนเนี่ย
ก็สูตรใหม่สิแกชิมอะไรของแกล่ะ
หมูก็เหมือนเดิมอ่ะ
อืม อร่อยกว่าเดิมจริงด้วยครับลุงลุงใส่อะไรเพิ่มอ่ะ
มันเป็นสูตรลับถ้าอร่อยก็กินให้หมดถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวลุงไปทำเพิ่มให้
ไข่ดาวนี่กรอบแล้วพ่อซ่อนแต่เมื่อวานเนี่ย